สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขมาบนล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัว สูตรนี้งวดก่อน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 9 ก็จะมีเลข 5 นะครับ ลงไปด้านล่างเข้าหลัก 10 หวยออก 64658 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 กับ 5 นะครับ 2 กับ 5 ตามนี้ครับ แนวทางเลขมาบนล่าง เลขเด่นแบบ 2 ตัวนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางของ ส.สนามบินน้ำนะครับ สูตรนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่ากำลังทดลองสูตรดูไปก่อนครับ สำหรับงวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4 6 8 กับ 8 นะครับ ใครชอบก็ไปจับมัดรวม ดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางของ ส.สนามบินน้ำ ต่อมาก็จะเป็นสูตรหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยด้านบนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 468 กับ 48 นะครับ 468 กับ 48 ถ้าจับมัด ก็จะได้ 4448 6468 84 แล้วก็ 88 ตามลำดับทุกท่าน เป็นแนวทางหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยด้านบน ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรคำนวณของอาจารย์นะครับ สูตรนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าทำหลายสูตรก็ได้เลขตัวเดิมๆ นะครับ ซ้ำกันดูไปก่อนครับ สำหรับงวดใหม่ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ได้ 468 468 แล้วก็ 48 นะครับ ตรงนี้อาจารย์บอกว่าตัวชนเด่นก็คือ 4 กับ 8 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดอภิโชคนะครับ ข้อมูลเซียนท่าทราย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8 กับ 6 ตัวเด่นเลข 8 นะครับ ตัวรองเลข 6 ปรากฏว่าก็มาทั้ง 2 นะครับ เลข 8 นี่ลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย ส่วนเลข 6 นี่ไปด้านบนนะครับ เข้าร้อยกับหน่วย หวยออก 6 4 6 5 8 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 อาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน ตัวเด่นก็คือเลข 7 นะครับ ส่วนตัวรองได้เลข 8 แนวทางของแอดอภิโชคเซียนท่าทราย มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณเด่น 2 ตัวนะครับ รูปภาพพี่มัม สูตรนี้ของแอดอภิโชคงวดก่อนก็เข้าทั้ง 2 เลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 5 4 ก็ไปด้านบนเข้าหลัก 10 เลข 5 นี่ลงไปด้านล่างเข้าหลัก 10 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ คำนวณได้ 2 กับ 3 เลข 3 นี่เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 3 5 6 3 1 2 งวดหลังสุดของอาจารย์นี่เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8 กับ 9 นะครับ 8 กับ 9 แนวทางเด่นพี่หม่ำนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดอภิโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรมัดรวมนะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้ตัวเด่นตัวเดียวก็คือเลข 9 หลัก 10 ได้ 6 7 9 หลักหน่วยได้ 2 6 8 นะครับ จับมัดได้อยู่ด้านล่างทั้งหมด 9 ชุดด้วยกัน ใครชอบรูปแบบนี้ก็พิจารณาดูเอานะครับ 1 ตุลาคม 68 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวด้านบนนะครับของแอดเอกเมืองย่า ใบนี้อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 32 24 38 94 48 แล้วก็ 58 ถูกทัน วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 นะครับ วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางขนมไทยของแอดเรนโบว์ อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ เริ่มงวดแรกถูกทัน สำหรับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 7 8 กับ 901 นะครับ มัดกันได้ตามนี้นะครับ 69 60 61 79 70 71 89 80 81 ชุดที่อาจารย์จุดมาให้นั่นก็คือชุดเด่นของอาจารย์นะครับ มี 69 70 71 แล้วก็ 80 แนวทางสูตรใหม่ เริ่มงวดแรกนะครับของแอดเรนโบว์มาต่อกันที่แนวทางใบสรุปของแอดกรมเกตนุชงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์ชุด 2 ตัวนี้ตัดได้ 85 นะครับ 85 ก็ลงไปด้านล่าง เข้าตัวกลับนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าตัวเด่นทุกท่าน เด่นบนของอาจารย์ได้เลข 6 นะครับ งวดที่ออก 356 31 2 งวดหลังสุดของอาจารย์ก็ตามนี้นะครับสำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 2 นะครับ เด่นล่างคำนวณได้เลข 9 3 ตัวของอาจารย์ได้ 072 872 751 2 ตัวก็มี 72 82 51 แล้วก็ 3 ชุดด้านล่างมี 39 59 แล้วก็ 69 นะครับ แนวทางใบสรุปของแอดกรมเกตนุชมาต่อกันที่แนวทางอาจารย์เด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 4 นะครับที่เข้า ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 58 ทุกท่านมี 58 นะครับ 58 นี้ลงไปด้านล่างสำหรับชุดที่เด่น 4 ของอาจารย์ไม่มี 46 นะครับ อาจารย์ทำได้ 47 ผิดไปแต้มเดียวงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 7 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 5 นะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ได้ 357 835 725 แล้วก็ 437 นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เด่นนะครับต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นของอาจารย์นะครับ 3 ตัวได้ 357 2 ตัวมี 57 35 แล้วก็ 37 นะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดต้นสนทุกท่านใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ มีอยู่ชุดหนึ่งทุกท่านใกล้เคียงอยู่นะครับ ผิดไปแต้มเดียวเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 59 นะครับหวยออก 58 ทุกท่าน ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 เด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลข 3 นะครับคำนวณได้เลข 3 สำหรับชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทางชุดเดียว ได้แก่ 532 ทุกท่าน 532 2 ตัวชุดเด่นของอาจารย์ก็คือ 32 นะครับ ต่อมาก็จะมี 35 กับ 25 สำหรับชุด 2 ตัวอีกกลุ่มหนึ่งของอาจารย์ตรงนี้นะครับ มี 14 24 16 แล้วก็ 17 ทุกท่าน แนวทางของแอดต้นสนของแท้แน่นอนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเอื้อยลาชุดย่าศรีประทุมมา งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ชุด 3 ตัวนี้ก็ใกล้เคียงอยู่ทุกท่านผิดไปตัวเดียวนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 624 แล้วก็ 640 ชุดตัดของอาจารย์ไม่มี 6446 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 380 240 243 2 ตัวมี 80 40 42 43 ข้อมูลด้านล่างได้ 21 กับ 27 ทุกท่าน แนวทางของแอดเอื้อยลา ชุดย่าศรีประทุมมา ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางสรุปขนมไทยของแอดย่ออินเตอร์นะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ตามนี้ทุกท่าน ใครชอบใครตามอยู่แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปขยายใหญ่ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดล่าง ที่มาพร้อมกับชุดเน้นนะครับ เม็ดเดียวของอาจารย์ เม็ดเดียวของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับได้23737ข้อมูลด้านล่างได้98ชุดเดียวครับ แนวทางสรุปขนมไทยของแอดย่ออินเตอร์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดโต๊ดคัดพิเศษนะครับ45ตัวของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรี มาต่อกันที่แนวทางเก็บตกแต้มนะครับรสนของอาจารย์วันชัย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 45678901 ทุกท่าน 45678901 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ